โปรดกรุณารักษาข้อตกลง โปรดกรุณาอย่าบิดดีลอย่าหักดีลเหมือนที่เคยทำมาในอดีตทุกๆครั้งที่มีการตกลงกัน นี่เตือนไว้ ท่านจะต้องเข้าไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะ ท่านต้องถูกส่งตัวเข้าไป อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะ ไอ้ที่คิดว่าจะได้ประกันในคดี112นี่อาจไม่ได้ประกันก็ได้หรือแม้กระทั่งเรื่องพักโทษพิเศษ ถึงแม้ว่ากรมราชทัณฑ์จะส่งชื่อ ของท่านอยู่ในคนที่มีคุณสมบัติในการพักโทษพิเศษอายุ70ปีขึ้นไปติดคุกมาแล้วครึ่งหนึ่งก็คือ6เดือนเพราะว่าคุก วาระในการจำคุกนี่1ปีนี่ติดมาแล้ว6เดือนอายุ70ปีขึ้นไปมี อาการป่วยนี่ก็เข้าเงื่อนไขการพักโทษพิเศษแต่ ถ้าหากกรมราชทัณฑ์เสนอมาแล้ว มีการดึงชื่อท่านออก ท่านก็ไม่ได้พักโทษพิเศษนะก็อยู่ต่อไปนะอยู่แบบนั้นต่อไปนะครับ แล้วถ้ามีการไปฟ้องร้อง ในคดีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา246ที่เขากำลังฟ้องอยู่กำลังเตรียมจะฟ้องอยู่ตอนนี้ ยังไม่ได้ฟ้อง กำลังจะฟ้องอยู่ ฟ้องที่ศาลยุติธรรมและศาลฎีกา ว่าการอยู่ที่โรงพยาบาล ตำรวจชั้นที่14ของ VIP 1เป็นไปตาม ลักษณะที่บัญญัติไว้ใน ประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา246นั่นคืออยู่ในลักษณะ ทุเลาการจำคุก ถือว่าไม่ได้จำคุกจริง นี่หนักเลยครับ ถ้าศาลพิพากษาออกมาว่า เข้าข่ายปวิอาญามาตรา246เป็นการทุเลาการจำคุก <laughs> ไอ้ที่อยู่มาตั้งแต่วันที่คืนวันที่22สิงหาจนกระทั่งถึง วันที่18กุมภานี่หรือจะเลยวันที่18กุมภานี่ไม่ได้ติดคุกเลยสักวันเนี่ย เขาต้องเอามาติดคุกใหม่นะผมจะบอกให้ ท่าน VIP 1ถ้าคิดว่าจะหักดิวเขานะ่ะถ้าคิดว่าจะบิดดิวเขานะ่ะเขาจะเอามาติดคุกใหม่นะนี่พูดด้วยความปรารถนาดี ไม่ใช่ปรารถนาดีและประสงค์ร้ายนะเตือนสติ เตือนสติท่านว่า โปรดกรุณารักษาข้อตกลง โปรดกรุณาอย่าบิดดีลอย่าหักดีลเหมือนที่เคยทำมาในอดีตทุกๆครั้งที่มีการตกลงกัน นี่เตือนไว้ครับ อาจจะมีคนเตือนท่านในทางลับแล้วล่ะ แต่พอดีผมก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ ที่จะเตือนท่านออกอากาศ เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยรู้ว่า ท่านอย่าบิดดีลนะ ท่าน VIP 1อย่าบิดดีลเพราะถ้าท่านบิดดีลเนี่ย1ไอ้112ท่านก็จะไม่ได้ประกันตัว ไอ้พักโทษพิเศษก็จะไม่มีข้าราชการไหนนี่กล้าเสนอชื่อท่านมา หรือแม้กระทั่ง3นี่ ไอ้ที่อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่วันที่22สิงหาคมก็จะเข้าข่ายลักษณะ มาตรา246ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา อยู่ใน ลักษณะทุเลาการจำคุก ไม่ได้ติดคุกสักวัน ออกไปแล้วก็ต้องเอามาติดคุกใหม่ที่นี่ติดจริงนะทีนี้ ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลแล้วติดจริงเลยนะ อยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะ มาโรงพยาบาลได้ก็มาโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะ หนักไปอีกนะครับ นี่มันจะป่วยจริงนะไม่ได้ป่วยทิพย์นะ นี่ผมเป็นห่วงท่าน ผมก็อยากให้ท่านมีความสุข แล้วมันจะส่งผลต่อ VIP 2ด้วย ถ้าท่านบิดดิวเขา ถ้าท่านหักดิวเขาไม่เป็นไปตามข้อตกลงไม่คืนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับเขาเนี่ย ฝันนะครับว่า VIP 2จะกลับมาอย่างสะดวกโยธิน นี่ VIP 2ก็อยากกลับแล้ว ตอนนี้นี่กินข้าวกินอาหารไทยอยู่ที่สิงคโปร์นี่ เขาก็อยากกลับเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าให้ท่านกลับคนเดียวเมื่อไหร่อ่ะ มันจะอยู่ที่ไหนสุขใจเท่ากับอยู่บ้านของเราครับ จะมีเงินมากมายมีคฤหาสน์อยู่ที่ดูไบมีเพนท์เฮาส์อยู่ที่ฮ่องกงมีบ้านอยู่ที่อังกฤษไปที่ไหนก็ไม่มีความสุขครับ ไปที่ไหนก็ไม่มีความสุขหรอก มันสุขแต่กายแต่ใจไม่สุข มาอยู่ในอากาศร้อนๆฝุ่นเยอะๆในกรุงเทพมหานครในประเทศไทยไปเชียงใหม่ไปเชียงราย ไปขอนแก่นไปกาฬสินธุ์ไปกินส้มตำกินลาบกินก้อย VIP 2นี่เขามีความสุขกว่าถ้าเขาได้ใช้ชีวิตแบบนี้ ดังนั้นต้องคิดถึง VIP 2ด้วย อย่าบิดดิว อะไรที่มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกก็คืนเข้าไปเถอะครับ ก็ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันไม่ใช่ของ VIP 1ไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่แรก ก็รู้อยู่ ว่ามันไม่ใช่ตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่แรก นายกรัฐมนตรีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือแม้กระทั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นี่ผมไล่กระทรวงเลยนะ ให้เข้าใจว่านี่ไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยนี่ไม่ใช่ของท่าน VIP 1ตั้งแต่แรก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มันเป็นของเขา มันอยู่ในรายละเอียดข้อตกลง แต่ที่เขายอมเนี่ย เพราะมันมีกรณีพิเศษ กรณีพิเศษก็คือชัยชนะของพรรคก้าวไกลมันมโหฬารมันแซงขึ้นมาได้ยังไง มันก็เลยจะต้องปรับ สักหน่อยปรับสักหน่อย และตอนนี้เขาก็ปรับได้แล้ว และอย่าลืมนะข้อตกลงพิเศษกลุ่ม5ในพลนี่เขาไม่เอาเสี่ยปอนะ ท่าน VIP 1อย่าเอาคนนี้ใส่มาในครม.อีกนะมันจะไม่ smooth มันจะไม่ smooth มันจะกินแหนงแคงใจกันสภาชุดนี้มันจะมีปัญหาเขาต้องการให้สภาชุดนี้มันอยู่ได้ ไปจนถึงปี 2570 อย่าใส่เข้ามานะไอ้เสี่ยปอปาเนี่ย มาเป็นรัฐมนตรี มันผิดข้อตกลงทางใจเพราะ5นายพลเขาไม่เอาเขาไม่ชอบ นี่เขายื่นโนติสไปที่นายหญิงบ้านจันทร์แล้ว ว่าถ้าจัดตั้งรัฐบาลข้อตกลงใหม่จัดตั้งได้นี่นะ แล้วไม่บิดข้อตกลงกันนะไม่หักดิวกันไม่บิดดิวกันเนี่ยครม.ใหม่ต้องไม่มีเสี่ยปอป่านี่เขาบอกเลยครับเพราะมันเสื่อมเสีย ท่านทั้งหลายครับนี่ก็พูดเปิดเผยพูดข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ เราจะได้รู้ว่าอำนาจ คนที่มีอำนาจตัวจริงในรัฐบาลนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ เขากำลังตกลงอะไรกัน และประชาชนจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้อย่างไร ประชาชนจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไหม นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องมาทวงถามผลักดัน ให้มันได้ประโยชน์กับประชาชนบ้าง ไม่ใช่เป็นประโยชน์ทางการเมืองประโยชน์ทางส่วนตัวของผู้มีอำนาจอย่างเดียวเช่นประโยชน์ของ VIP 1 ประโยชน์ของ VIP 2 ประโยชน์ของนายหญิงบ้านจันทร์ และประชาชนล่ะ ประชาชนอยู่ตรงไหนในสมการนี้ นี่ผมก็ตั้งคำถามนะครับว่าประชาชนอยู่ตรงไหนของสมการนี้อย่าลืมประชาชนสิครับ ประชาชนต้องได้รับความเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย เอากรณีของ VIP 1ที่ไม่ได้นอนคุกสักวันนี่ เอาไว้เป็นบทเรียนว่ามันเป็นเรื่องอัปยศต่อไปอย่าให้มีอย่างนี้อีก ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ นี่คือรายละเอียดหลังม่านที่เขากำลังเคลียร์กันอยู่ กำลังพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามข้อตกลง แต่ก็มีหลายคนพยายามที่จะหักพยายามที่จะแหก ด้วยประโยชน์ส่วนตัวทางการเมืองครับ <laughs> จำไว้นะ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่ก็เขาจองไว้แล้ว ก็พลเอก ณัฐพลนาควานิชนะครับ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการนี่แหละคือรัฐมนตรีกลาโหมที่เขาจองไว้ แต่พอดีมีเสื้อแดงออกมาโวยวายจึงจำเป็นจะต้องตั้งสสสุทินคลังแสงมาเป็นสสสุทินแกก็ไม่อยากเป็นหรอกกระทรวงนี้ แต่ภาวะจำยอมไง น้ำตีพลังงานเนี่ย เขาจองไว้จะเป็นใครไม่รู้แต่ว่าอย่าไปแตะต้องของเขา แล้วก็ มหาดไทย ส่วนพรรคเพื่อไทยต้องการจะได้รัฐมนตรีเกษตรคมนาคมอะไรนี่ก็เอาไปครับ ไม่ว่าหรอก เขาไม่ว่าหรอกไม่ว่าจะเป็นเกษตรคมนาคมสาธารณสุขอะไรนี่เอาไปแต่ว่าไอ้ห้ากระทรวงนี้นี่ เขาสงวนไว้เพราะเป็น กระทรวงที่จะต้องเดินรักษาความมั่นคงตามความคิดของกลุ่มห้านายพลก็นะถูกไม่ถูกไม่รู้แต่เป็นความคิดของเขาเขาเชื่ออย่างนั้น ท่านทั้งหลายครับ เมื่อข้อเท็จจริงทางการเมืองเป็นเช่นนี้มันจึงทำให้เราเห็นว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐานี่อยู่ในสภาพอย่างไร พูดไปก็เห็นใจแกเหมือนกันนะด่าแกมาทุกวันเนี่ยแต่ก็เห็นใจนะ ถ้าเราตกอยู่ในสภาพอย่างนายกรัฐมนตรีเศรษฐานี่ทำอะไรก็ไม่ได้ จะบอกใครก็ไม่ฟังจะสั่งใครก็ไม่มีคนเชื่อ มันจะอยู่ยังไงเนี่ย แกจะอยู่ยังไง ก็น่าเห็นใจนะ แกก็จึงต้องไปรับแขกแจกของ ออกอีเวนต์ ใช้เวลาหมดไปวันๆ <laughs> เพื่อจะได้กลับบ้านแล้วก็นอน แล้วตื่นมาก็ทำหน้าที่ เป็นเหมือนเจวิตนะ มีคนไปรับ มาที่ทำงานพบแขก แจกของ ไปอีเวนต์ speech สักหน่อย ตามที่ มีคนร่างไว้ให้พูดเสร็จก็กลับบ้าน แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตามที่แกต้องการเลยแกสั่งใครไม่ได้สักคน ท่านเห็นไหมแต่ก่อนนี่ออก action หน้าตาทำมึงทึงเกี่ยวกาดคนนั้นคนนี้ พอได้รับสัญญาณว่าเอ้ย อย่าเล่นเกินบทบาทนะ <laughs> อย่าเล่นเกินบทบาทนะ หุ่นนะ ไม่ใช่คนเชิดแค่นั้นเห็นไหมแกก็เงียบรีบลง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  นี่คือความเป็นจริงทางการเมืองของประเทศนี้วันนี้ ดังนั้นเราจะเอานิยายอะไรกับรัฐบาลนี้ล่ะครับก็รอแค่ว่านายกรัฐมนตรีจะหาเหตุผลในการไม่อยู่ได้ยังไง หรือว่า นายหญิงบ้านจันทร์ VIP 1 สามารถที่จะเคลียร์ใจกับกลุ่ม Deep State 5 นายพลได้ ว่าเอาละ อย่างน้อยก็สงสารเขา เขาก็เป็นคนขยันนะถึงแม้จะเป็นการขยันแบบโง่ๆ <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็เขาขยันนะก็ให้เขาเป็นไปลองเกลี่ยได้ไหมตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย เอาเศรษฐาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยกระทรวงกลาโหมนี่อยากได้เดี๋ยวเอาขึ้นมาพลเอกณัฐพลนี่ให้ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากเลขานุการรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ เอาสุทินคลังแสงไปอยู่ตรงอื่น นี่อาจจะเคลียร์กันตรงนี้ หรือ ตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย น้องลุงป้อมนี่อยากได้ก็โยกพัชรวาท จากรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่มานั่งเป็นมท.1ตามความฝันที่ฝันไว้ตั้งแต่นานแล้วนี่ พอได้ไหม หรือลุงป้อมเนี่ย การไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ยมันก็เหยาเลนะ เอาละ ตั้งลุงป้อมเป็นรองนายกรัฐมนตรีคุมงานด้านความมั่นคงได้ไหม เขาเรียกว่าเกลี่ยอำนาจกันนะถ้าเจรจากันแบบนี้ได้ เศรษฐาทวีสินก็มีโอกาสในการนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นี่เขาเรียกว่าเกลี่ยอำนาจ โลก แห่งความเป็นจริง ไม่ใช่โลก แห่งจินตนาการนี่ผมพูดถึงเรื่องความเป็นจริงนะ ถ้าเจรจากันได้ เศรษฐาทวีสินก็เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นี่เศรษฐากำลังลุ้นตรงนี้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าท่านไม่ลุ้นนะท่านก็ลุ้นนะว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะจบกันสักทีวะงั้นแกคิดนะพวกอะไรพวกมึงจะเจรจากันได้สักทีวะกูหงุดหงิดนะอันนี้อารมณ์ของนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างนี้กูไม่รู้อนาคตของตัวเองว่ากูจะไปยังไงกูจะได้เป็นต่อหรือไม่ได้เป็นต่อกูอยากรู้ นี่คือท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาท่านเป็นอย่างนี้เพราะนั้นพวกคุณรีบไปเจรจากันให้มันเสร็จ ใครจะเอาอะไรก็เอาสิ จะเสนอพระบรมราชโองการปรับทั้งหมดก็ได้รีบเจรจากันให้มันจบ ที่บอกไว้ว่าจะจบตอนปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่เอาให้มันจบ กระทรวงกลาโหมก็ยกไป ให้กับทางกองทัพเขาก็มีคนมาแล้วนี่ณัฐพลนาควานิชก็ขึ้นสิครับ กระทรวงมหาดไทยก็เอาดิลุงป้อมอยากได้เหรอก็ พัชรวาทมานั่งไง ลุงป้อมอยู่บ้านเฉยๆหงุดหงิด อยากมาทำงานให้กับประเทศชาติประชาชนก็ตั้งไปสิครับ รองนายกรัฐมนตรีคุมงานด้านความมั่นคงมอบตำรวจให้ลุงป้อมไป มอบตำรวจให้ลุงป้อมมอบกระทรวงมหาดไทยให้ลุงป้อมมอบกระทรวงกลาโหมให้ลุงป้อม ให้ลุงป้อมคุมงานด้านความมั่นคงทั้งหมดถามลุงป้อมว่าพอใจไหม พอใจไหมครับลุงป้อมพอใจไหมเนี่ยได้แค่นี้เนี่ย แล้วกระทรวงอื่นล่ะเอ้าก็ แถมกระทรวง คนสนิทของลุงป้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสี่ยโอ หรือ รัฐมนตรีตีนุชเนี่ยรัฐมนตรีตีนุชไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม เสี่ยโอมาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายก ได้ครับ ทำไมกันกำลังเจรจากันอยู่นี่ผมมาพูดให้ฟังได้ ก็ไปเคลียร์กับเขารีบเคลียร์ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาแกรู้นะรีบเคลียร์รีบตกลงให้มันจบ จบซะแล้วมันจะได้ทำอย่างอื่น จะได้รู้ว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปปรับโครงสร้างใหม่กระทรวงเกษตรก็คืนพรรคเพื่อไทยไป สุทินคลังแสงจะมานั่งสมศักดิ์เทพสุทินจะมานั่งก็นั่งไป นี่ไงครับพาณิชย์ก็ยกให้ไปเพื่อไทย คลังก็ยกให้ไปคมนาคมก็ยกให้ไป ภูมิใจไทยก็กลับไปเหมือนเดิมรอวันถูกยุบก็ ไหลเข้ามาอยู่เพื่อไทยภูมิใจไทยก็เอากระทรวงนั่นไป นี่กระทรวงสาธารณสุขไปกระทรวงอวไปกระทรวง แรงงานไปกระทรวงศึกษาไปก็อยู่ด้วยกันไปก็ตามสบายสิครับแบบนี้นี่คือสิ่งที่เศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาต้องการให้เป็นแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเจรจากันได้ไหม เขาอยากให้จบอย่างนี้นี่คือความต้องการของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาแต่จะจบอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะตำแหน่งที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้คือ ใคร จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเศรษฐาจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ VIP 1 นายหญิงบ้านจันทร์ VIP 2 ต้องคายออกมา ชิ้นปลามันนี่ต้องคายออกมาคายมาเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะตัวเองได้เป็นตำแหน่งสร1เนี่ย เพื่อไทยได้ตำแหน่งสร1ได้ตำแหน่งนายกต้องคายของดีๆออกมา นี่ครับไม่มีใครได้ทั้งหมด ไม่มีใครเสียทั้งหมด ถ้าตกลงกันได้ นายเศรษฐาทวีสินก็เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็ เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี มีแค่นี้ครับที่เขากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ และไทม์ไลน์ที่ต้องจัดให้เสร็จก็คือปลายเดือนกุมภาพันธ์ ช้าที่สุดก็คือต้นเดือนมีนาคม ทำไมช้าครับเพราะเขาต้องการให้ VIP 1นี่ออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปอยู่ที่บ้านจันทร์แล้วมันจะมีคน 2-3 คนไปนั่งคุยแบบ face to face ไปจ้องตา ลุงป้อมอยากไปสบตา VIP 1ไม่ต้องการเจรจาผ่าน ใครอีกแล้วจะไปเอง จะไปพบที่บ้านจันทร์จะปิดห้องจ้องตาสบตากันสองคน มีคำถามคาใจเอาละครับ ก็ให้เขาถามกันไป อีกคนหนึ่งก็นายพลดอเด็กเขาก็ต้องการไปเคลียร์ไปคุย จ้องตา สบตา แล้วก็จะมีจดหมายน้อยให้ว่านี่นะอย่าลืมนะ กระทรวงนี้กระทรวงนี้ และจะต้องไม่มีเสี่ยปอปา อยู่ในครม.เขาต้องการไปพูดอย่างนี้ต่อหน้าเขาต้องการเห็นสีหน้าเขาต้องเห็นดวงตาของ VIP 1ว่า ตาล็อกแรกหรือเปล่าวะ รับปากแล้วมันทำตาล็อกแรกหรือเปล่าท่านทั้งหลายครับนี่คือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น หลังวันที่18กุมภาพันธ์ ก็ให้ท่านทั้งหลายจับจ้องสถานการณ์นี้นะครับ เว้นเสียแต่จะมีสถานการณ์อื่นผมก็จะมารายงานให้ท่านทราบส่วนเรื่องอื่นก็จะว่ากันไป นี่คือเรื่องการเมืองที่ผมบอกว่าตอนนี้นี่เศรษฐาหน้าเหลือ2นิ้วแล้ว <laughs> ท่านทั้งหลายครับ นับไป ถ้าท่านฟังแล้วไม่เข้าใจ ผมจบไลฟ์แล้วท่านฟังอีกรอบ รายละเอียดความเป็นจริงเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้ไม่มีผิดไปจากนี้เขารอ ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วแต่ยังไม่เคาะ รอเคาะเมื่อ VIP 1กลับไปอยู่ที่จันทร์สองล่าแล้วสองคนนี่จะไปคุยคนที่หนึ่งคือลุงป้อมคนที่สองคือนายพลดอเด็ก เขาต้องการจ้องตาจ้องตาครับไม่ต้องการคุยผ่านโดยเฉพาะลุงป้อมไม่คุยผ่านใครอีกแล้ว <laughs> เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับก็โปรดเข้าใจกันตามนี้นี่คือเรื่องของเรื่องที่มันอึดอัด เรื่องของเรื่องที่มันไปหน้ามาหลังไม่ได้มันเหลือเรื่องนี้ละ นับเวลาไป ก็ ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับ ไปไหว้พระเยอะๆ <laughs> ไปคุย ไปขอพรพระเยอะๆขอให้เขาตกลงกันได้ตามที่ผมว่านี่ละยกมหาดไทยให้ลุงป้อมยกกลาโหมให้ลุงป้อมยกตำรวจให้ลุงป้อมยกเรื่องการจัดการน้ำทั้งบนให้ลุงป้อมแล้วลุงป้อมโอเคไม่ใหญ่สอนเอาเนี่ย ได้ ก็รอดูครับว่าเขาจะเจรจากันได้ไหม